สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแหนมเห็ดกันนะคะ แหนมเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางเห็ดนางรมค่ะ ก็มีเห็ดนะคะ อุปกรณ์ ก็พริก เกลือ ข้าว กระเทียม มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ผสมประสาน จะได้กินหรือไม่ได้กินก็รอดูค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ทำแหนมเห็ดกันนะคะ อุปกรณ์ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงก็เรียบร้อย หนังยางก็เรียบร้อย ขออนุญาตนะคะ กินเอง ขอใช้มือนะคะ วันนี้จะทำแหนมเห็ดนะคะ ก็ใส่เกลือใส่ข้าวใส่กระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะ รอดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แหนมเห็ดค่ะ ถุงละคำ ถุงละคำ รอดู 2 วัน